สวัสดีท่านด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่กับ Minecraft นะ ซึ่งตอนนี้เราก็ประสบปัญหาใหญ่มากเลยนะฮะ นั่นฮะ นั่น Optifine ไปเลย เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะฮะ
เออ เออเจอใหญ่มากแล้วคุณอยู่ไหนคุณใหญ่มาก
เมื่อกี้นายบอกว่าเรา นายเห็นเราเราไม่ใช่เหรอ
ไอ้นายวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
นี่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 มองมามองมามองมา นี่นี่นี่
เห็นนะเจอแล้ว
โอเค รีบมาดูเลย creeper ด้านล่างเต็มเลยเนี่ย เลือดเราเหลือแค่สามโลสามขีดเนี่ย
มีมีของกินไหม
มีอยู่ มันกำลัง regen อยู่ ให้รีบฆ่าเถอะ ผมนี่เกือบตายอะ
ผมนี่กำลังจะตาย
ยังเหลือ creeper อีกตัวหนึ่งรีบฆ่าเลย มีลูกซอมบี้ด้วย วิ่งมากำลังคิดว่ามี skele ตัวเดียว วิ่งไปปุ๊บเจอ skele สามสี่ตัวเลย
นายผ่าผงที่เราผ่าแล้ว
เอ้ยอย่าให้ creeper ระเบิด
ระวังนะนะ
ขอบใจ ขอบใจ เกือบตาย
ในมุมในมุมอย่าโลภอย่าโลภ ตกก็ไม่รอดเนื้อแมน
ก็ ที่จริงเรากะจะเรากะจะหา dungeon ลง แต่ว่าวิ่งมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย
พูดเลยดีกว่าไหมคะ
นะฮะ ก็โอ้ เจ็บเลย
เฮ้ย
เผลอไปกดแซด ก็คืออ้อสวัสดีซอมบี้ ถ้าเกิดว่าเรากด Optifine ซูมนี้เราไม่เจอ dungeon เราจะขุดลง
เจอดันแล้วเย้
เฮ้ยเจอ dungeon แล้วเยี่ยม อ่ะเลือดเหลือสองขีดโอ้โหสวยแป๊บ
ระวังไปเก็บกันอยู่นะ
เฮ้ย
ระวัง
เฮ้ยเลือดเรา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 สวยละสวยละเลือด
เก็บวิซอมบี้ เอ็น พี ซี
นายตอนนี้เรากำลังมาซ่อนตัวอยู่ในนี้แหละ กำลังซ่อนตัวอยู่ นายเห็นที่เราใช่ไหมถ้างั้นนายก็รอไปเราเลือดเราเราเลือดเราเจนไปเก็บเวลไปก่อนเลย
ไว้ แล้วส่งรูปนี้ไปให้พี่ทางเฟซบุ๊ก
โอเค ก็อาจจะมีอื่นมาด้วยนะเอา creeper ระเบิดตุ่ม
ไม่ใช่ล็อกเกอร์เนี่ย
ใช่ฮะ อันนี้คืออะไรวะ ไปหมดยังอะ ไปหมดยังอะ
ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
อืมค่ะ อยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะตอนนี้ อืม
น่ากลัวอย่างแรง แมงมุม
เสียง ตอนนี้เสียงมากนะตอนนี้เลือดเหลือแค่นิดเดียว โอเค
อุ้ย
โอเคลงกันต่อกันฮะ โอเค
เข้ามาช่วยเราก่อนเลย
อ่ะ โอเค
ไม่ได้ enchant
ไอ้นะ
เป็นเพื่อนคุณ
ดาบใหม่มาด้วยโอ้
นายนี่ลงดันไม่ประกอบไปก่อนเราแทนที่จะแทนที่จะลงดันด้วยกันนะเนี่ย
จะ enchant ดาบมา
ไอแบมมัน
อุ้ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ไม่เจอนานเลยขอตังค์หน่อยห้าร้อย
ตู้
ไอเนี่ยคีไอเนี่ยแบม
มาอยู่ไหนอะ
ทำไมเขาอยู่ตรงตลกจัง
มาลงดันกันต่อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
อืม
อุ้ยโอ้โหไม่เป็นกองทัพเลย เขาเป็นกองทัพเรามาคนเดียวตัวของเนี่ย อุ้ยเป็นเหมืองร้างไม่มีใครมาดีด้วย
ไอ้สเกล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 เพื่อนเพื่อนนายอย่ามาตอนนี้อย่าเพิ่งมาตอนนี้
ยอด โอ้โหนายชัวร์เลยอ๋อเตือนด้วย
สวัสดีเจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
ทำไมไฟไม่มาโอเคมาละ รู้สึกว่าพออาทิตย์ว่าไฟมันแหลกๆอ่ะเอ้ยมันแหลกๆอ่ะ
ปักไฟตัว นี่คือคำสั่งแล้วแล้ว
อ่ะ
แอะแดะแดะแดะ
เสียงคนมาอ่ะเราปรับเป็นช่วยเฉพาะแอดมินอีกรอบหนึ่งฮะ
อุ้ยจู จู
เจออะไร
มันเป็นกระเป๋าอะแต่มีคนน่าจะมาเอาแล้ว
เดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้ ก็ ลุยกันต่อ
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่แถวนั้นแหละ เห็นชื่อนายอยู่แวบๆเมื่อกี้ ไฟไฟบัก เมื่อกี้เหมือนจะเจอเหล็ก
นายอยู่เอ็กซ์ลบเท่าไหร่
ไม่ต้องมาทำเองลบหรอกหาชื่อเรา แล้วก็ตามมาเลย ทำไมนะทำไมนายแต่เอกลบ เอกลบจัง แทนที่จะถามว่า x y z อะไรนะ มาลงนั้นกันต่อเลยเอาตันอีกเอาตันอีก มาทางตันอีกแล้ว เออทางนี้ครับมาดูกันว่า เผื่อว่ามันจะมีเพื่อนเราโผล่มา นี่ ไม่ไม่ขึ้น นี่เสื้อตัวสี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เงบเราก็เจอสปาวเหมือนกัน เราก็เจอสปาวอ่ะนายนายเจอยัง ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล ยังอยู่อยู่ เราเจอรถไฟเราเจอรถไฟที่มีกล่องอยู่ข้างใน
อืม แล้วก็คลิกขวาที่มัน เผื่อว่ามันจะมีไดมอนด์สักหนึ่งเม็ด
ไม่มีอะ
แล้วในนั้นมันมีอะไรบ้าง เอามาให้หมดอะ
มีเมล็ดแตงโมสองเม็ด
เออ เอามาให้หมดอะ อืม ปุ๊บ ตรงนั้นไม่มีอะไร ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็กลับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอ้ ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
มาขุดด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ก็เราหานายไม่
นี่ตอนนี้ตอนนี้อัดอยู่ไหม
อัดอยู่ ก็เรานะ ก็เราหานายไม่เจออ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
โผล่มา ก็เราหานายไม่เจอไง แล้วนายก็โผล่มาต่อหน้าต่อตาเราเลย
<laughs> เออขุดต่อขุดต่อ กูขุดด้วยนะกู เดี๋ยวไปขุดกระบอกเลย
โค โคขุดเอาเวล โคขุดเอาเวล หึเหล็ก
ขุดกระบูด้วยไหม
ไม่อะ ขุด เอ็ม ร้อยห้าสิบไป
ขุดกระขุดโคขุดโคแล้วมันขุดกระบูเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เนี่ยเมื่อกี้จะเป็นมุกที่ไม่ไม่มีทางที่ ไม่มีทางที่จะมีจะมีที่จะมีใครรู้ ขุดโคไปเลย มันได้เวล
ของเต็มอ่ะ
เราจะโชว์ เราจะโชว์พลังให้ขุด ซิลทอส แต่ว่าไม่ค่อยขุดนะ
นายเอาลูกธนูไหมเรามีเต็มเลย
อืม เอามาเลย อ่ะ อ้าว โอ้
มามาตรงนี้มาตรงนี้นี่มานี่มาที่มาที่ดันเนี่ยมาที่เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันมีรูปแบบการตายแบบใหม่นะ
ต้องเดี๋ยวเราไปหาเองดีกว่า
นายรู้ไหม นายรู้ไหม เราว่ามันน่าจะมีรูปแบบการตายอีกรูปแบบหนึ่งนะ Boomber was slain by โคอ หามาก
นายมาเอาอะไรนี่ข้างหลังนี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ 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 แลก X อืม G อ่ะ อืม ไม่ได้เวล แต่ว่าเอามาไว้เฉย อืม พลังแห่งที่ขุดซิลทอส อืม
เมล็ดแตงโมเราไม่ได้เอาไปอะค่อยมาเอาแล้วกัน
เดี๋ยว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 รู้สึกเสียวๆ รู้สึกเสียวๆว่าเราได้เราได้อัดคลิปช่วงแรกหรือยังมาดูก่อน อัดหรือยังมา โอเค
ระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายรู้สึกว่ามันคุ้นๆไหมคล้ายๆตอน ตอนคลิปนั้นอะคลิปที่คลิปที่ไปแท็ก เป็นตัวอย่างอะตัวอย่างของคลิปพี่แท็กอะคุ้นๆไหม คล้ายๆอะคล้ายๆเราว่าคล้ายๆ และทีนี้ นายนายที่เป็น S S R E N Z นายก็จะโดนไฟไหม้ หาเลยถ้าถ้าเป็นแบบนั้นจริง เห็นคลิป
นายเดินผ่านโคได้ยังไง
มันมันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
creeper เพื่อนเราพอดีซอมบี้ มีเสียงสเกลด้วยช่วยคุ้มกันให้ที ทำไมสเกลทำไมใช้
แป๊บแป๊บผมเจอหลงระวัง
ทำไมสายหลุน เป็นการลงเหมืองที่สุดอันตราย เฮ้ยทำไมตรงนั้นมีมีมีการปักคอส เฮ้ยเฮ้ยแสงสว่าง สู่โลกภายนอก
เก็บไอ้ตัวนี้เลยไหม
อะไรตามใจเฮ้ยเนี่ยเดินวนกลับมาทางขึ้น จะ เออจะ
เก่งมากเหรอ
เดินวนกลับมาทางขึ้น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอานายอยู่ไหนอะ
โอ๊ย
นายอยู่ไหนอะ นายอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างล่างแล้ว
Where are you Where are you เฮ้ยสเกลพอดี Where are you I what are you doing Okay I see you <laughs> I see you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 
I love you
จะ นายไม่รู้เหรอเนี่ยว่า I see you เนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้ มันเป็นห้องอะ
I I see you
ห้องน่าอยู่มากเลย
I see you อีกอันนึงเดี๋ยวนะเนี่ยเราวนกลับมาทางเข้า
ได้ข่าวว่านายชอบ
ฮะ ฮะอะไรเนี่ย I see you เฮ้ย creeper
skill ทอดนี้ใช้ได้ เราว่าเราเราว่าเราไม่อยากใช้ skill ทอดมันเปลือง skill ทอดนี้มันขายได้ใช่ไหม
ก็เอ้ย ถ้าเกิดว่ามีคนรับซื้อนะ
มันทำไปทำอะไรอะ skill
เอาไว้ว่าเก็บไว้ก็แล้วกัน นะ ถ้ามีใครดูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเขาทีนะว่าชุดคอร์สนี่มันสามารถใช้อะไรได้
เรารู้เรารู้ขุดแล้วมันจะสมมติถ้าขุด stone ธรรมดานี่มันจะเป็น stone ธรรมดาตรงนั้นเป็น cobblestone
เกมเลเวล
เห็นไหม
เฮ้ยให้คนถ่ายคลิปไปดูดิ ไอ้นายอย่าปัก โอเคนั่นไงหมดเลย เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบแบบ เออ ทัน คือไปกดหยุดอัดคลิป อ่าไปหยุดกดหยุดอัดคลิปอีกแล้วคนดูไม่รู้เรื่องเลยว่าเราเรากำลังทำอะไรอยู่
ว่า
ก็รู้สึกว่ามันมันทางวนวนมาสี่ห้ารอบแล้ว
อุ้ยเจอตะเปากงตะเปาอ่ะ
อีกแล้วเหรอ ช่างมันเถอะ
ที่เป็นกงเลยนะมันมีกงด้วยอันนี้
คงสปามันก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มันก็ไปปัก
ทำอะไรในนั่นกงตะเปา
มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
นายหาทางหาทางลงมาข้างล่างไม่ได้เพราะตอนนี้เราอยู่ข้างล่าง
ทำไมอ่ะ มันไปทำอะไรได้
มาเลย
มันไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนายก็ลองปักทอที่กรงสปาดูสิ ลองปักทอที่กรงสปาดู เตสเมสเซจอ๋อ อ๋อโอ้ยพอดี creeper ก็จะขึ้นมาหาอาหารกินสักหน่อย แล้วไงมาเจอ creeper ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยหมู ผมนี่เจอหมาเลยเยี่ยม
เฮ้ยตอนนี้มันเกิดอยู่อ่ะมันเกิดได้ด้วย
รู้อยู่เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว ตะปาพังแล้วอ่ะ
บอกแล้วถ้านายปักท็อตหรือไม่ก็มีบล็อกไปแตะนี่เดียวมันก็พัง
อู้ในกรงมีเกาะม้าไอรอน
เยี่ยมเยี่ยมก่อนไม้รอนเยี่ยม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  มีคนล่องเรือมาที่นี่แล้ว
มีตั้งสามอันหนูมีอันม้าสองอันมี โอ้โหไม่ไหวแล้วของเก็บไม่หมด
เยี่ยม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 
มี nickname เลยปลาเจือ
เอา เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่นที่มันไม่จำเป็นออกไปแล้วเอาของที่อยู่ในกล่องนั้นเข้ามาให้เข้ามาในตัวให้หมด
เข้ามาแล้ว ไม่มีกล่องไม่มา
มีมีกี่กล่องนั่นๆมีกี่กล่อง
มีมีสองกล่อง
ทั้งสองกล่องนี้เอาไปเอามาหมดยัง
มาหมดแล้ว เราไม่ให้นายหรอก
ทานก็กลับเฮ้ยเฮ้ยเบอร์ไปตีมาเขาอุ้ยมามาเป็นไรลูกเป็นไรให้ลูก
เราไม่ได้เราไม่ให้นายหรอกที่เราได้มา
ลา นายอย่าลืมนะว่านาย นายต้องให้มาเราซึ่งราคามันก็คือ สามพันสองร้อย
แต่ถ้าเราให้ เราให้กรอบมาสามอันพร้อม name tag นายจะพอใจไหมแค่นี้พอไหม
อย่าลืมอ่านด้วย อย่าลืมอ่าน
แล้วก็
อ่านอ่ะ
มิวสิกดิกแคท เออแคทแอนแคท
อ่าน อ่านมัน
กับแฟน
ไม่ให้เราพูดเลยนะ อ่านมันก็คือสองร้อย
แฟนนะ
มันก็คือสองร้อย เอส เอ็ม อ่านว่าสิ่งที่นายต้องให้เรามา เพื่อที่จะใช้เป็นหนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาในบ้านเราได้ แต่ว่าไม่เปิดกล่องก็คือ สิ่งของทั้งหมดที่อยู่ในดันเจียนนั้น โอเคปะ ฮัลโหล
ฮัลโหลไป เรียกเพื่อนนายอยู่
อ่ะ เพื่อนเรา งงแป๊บ อยากจะ
นี่โดดลงมากับเท่ตีหัวแตก
อ๋อ อย่าเพิ่ง โอเค เอาเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยว
มามาตามพี่แกพี่กับเพียวให้ไป
โอเค แป๊บนึง ตอนนี้กำลังมาด้านบนอยู่ กำลังหา creeper ตีเล่น โอเค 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 ต้องการกระดูกไปปลูกข้าว ทำไมจะเกี่ยวเยอะจังวะ โอเค โอ้ย creeper อ่ะ โอ้ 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 ผมนี่เงียบเลย
โอ้ไม่ได้สองเอา
กำลังจะไปแล้ว ผมพิกัดก็คือ
เรื่อง เหลืองอะไรสองเอา
หนึ่งพันแปดสิบสาม
สีจ้อยสีนั่น ทำหมดคือ คือเนื้อสีนั่น เป็นลูก คืออะไรเป็นหลักของมันจะ
หนึ่งพันแปดสิบสาม โอ้ เมื่อกี้มันเอ็กซเรย์เลย
เดี๋ยวเรามานะ
เลย อย่าบอกนะว่าให้ออกเกม โอเค หนึ่งพันแปดสิบสาม เจ็บหนัก
ไปขึ้นบ้านกันเถอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราจะไปเราจะไปถึงละเราจะไปถึงละ นั่นไงมาถึงละเดี๋ยวแค่ลง นายรอไปนายจะเห็นชื่อเรา
อ๋อตอนนี้นายกำลังขุดลงมา
ใช่ที่ขุดก็แตกไปแล้ว แล้วก็ยังขุดต่อไป
เห็นแล้วเห็นใบชื่อแล้วเห็นใบชื่อเห็นใบชื่อ
นายอย่ากดชิปดิเรามองไม่เห็นชื่อนาย
ไม่อย่าขุดลงไปลึกเกินหันมาด้านขวาหันมาด้านขวาขุดออกมา
ก็ นายนายบอกว่าสิบ
ดูทางนั้นแหละทางนั้นแหละถูกแล้วทางนั้นแหละ
นายนาย นายนายบอกว่าสิบสี่อะ
ขุดออกมา
นายนายบอกว่าสิบสี่อะ ยี่สิบสี่ไม่ใช่เลยเนี่ย
นี่นะ ขุดมาแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคถึงละ
ข้างล่าง ระวังนะเพราะอาจจะเป็นลาวา
อะไรเหรอ
ขึ้นมา
รู้อยู่รู้อยู่ แล้วนายอยู่ไหนอะ ฮะใครวางบล็อกเนี่ย ใครวางบล็อก
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราอยู่ข้างบนอ่ะ
นายเลย
รู้สึกอ๋อเราเด็กให้ให้ไปไม่ดี
จบแบบเกือบจะสวยจริงๆรอบนี้ แล้วนายอยู่ไหน
นี่แหละ
ออกมา
โอ้อยู่
โอเค งานก็กลับบ้านแล้วล่ะ
เดี๋ยวคุณโค้ชเดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวเราให้ของนายก่อนอยู่นิ่งๆ เอาของนี่อยู่นิ่งๆนะ
ให้มันทำไม ให้มันทำไมของมันเต็ม ให้มาทำไมของมันเต็มเต็ม หมดยังหมดยัง
ไม่จะหมดแล้วมั้ง ไม่ใช่ถ้ามันไม่หมดทีแต่ของที่เราให้ไปน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปตักข้าว
โอเค กลับเลยไหมกลับเลยไหม อุ้ยหลับพี่ เกือบกลับไปแล้วไหมล่ะ ของเต็มอีก ทิ้งอะไรดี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  โอเค ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านมาเลยกลับบ้านมาเลย ของเยอะเกินไป
ไม่ต้องการไม่เคยได้ใช่ไหมเพื่อน
อ้าวไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกอีก
แล้วก็ตัว
เฮ้ยมีแผ่นสิบสามด้วยเยี่ยม อืม อืม อ่ะ ว่าอยู่ว่าทำไมไม่มีเสียง
คือมาจาก
อืม
ถูกแล้ว โอ้ โหเลิกแล้วหรือเปล่าก็เมื่อคืนนะ
เออ ก็กลับมาอีกครั้งนึงพร้อมกับว่าเราได้ขึ้นมาอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้ว นี่เราจะไปที่
ต่อไปแล้วก็ทำจะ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 อะไรนะจะทำทางเออทำทาง ทางอะไรอะ
วันนี้เราก็จะมาทำทางเดินกันนะ เกี่ยวไหนขึ้นมาด้านบนได้หรอ
แบบ เราไม่มีอาหารกินเลยตอนนี้
ประตูก็บักอีก นะ ประตูบักอีก เห็นถ้าเปิดไปเปิดมามันจะบัก
เขียวมาไปเอามา
อ๋อ
เขียวเดียว
โอ้โหประตูบักจริงๆ บักมาก
Boomber ไป ทำทาง
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ทำสลับมาเลย
เตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์นอกเตรียมมีอะไรบ้างนะ
ก็แค่สลับนี่นี่หน่อยหน่อยเรากำลังจะเอาไปให้นายแหละ โอเคมาเอา มาเอา มาเอาด้วยด่วน
ตอนแรกแล้วก็อะไรอีก
เอา มาเราทำให้นายแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอืม ลูกซอมบี้ลูกซอมบี้ตุ๊กแกลูกซอมบี้ ปึ๊บ
ได้แค่นี้เหรอแหละ
อืม โอเคนั่นแหละ ลุย
ไป
คิว ไป ลุย
ทำไมขี่ม้าพี่โกง
แอนสวินขี่ม้าดำ
ไป
แอนคลิปเนี้ยน่าจะประมาณ
ลุย
แล้วว่าคลิปเนี้ยน่าจะประมาณเกือบสี่สิบนาทีอ่ะ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย ไว้ต่อกันตอนที่สี่นะ